มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะคะได้ร่วมมือกับทางวิชาการกับบริษัท ทูไอเทค จำกัดนะคะและบริษัท Touch Innovative Research and Technology จำกัดนะคะพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุมสารนิเทศอาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา รองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอาอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการกับนางสาวธิติรัตน์ยศพงษ์หิรัญกรรมการบริหาร ทูไอเทค จำกัดและดรดำเกิงอัศวสุนทรางกูลกรรมการบริษัททัชอินโนเวทีฟรีเสิร์ชแอนด์เทคโนโลยีจำกัดสร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษากับภาคธุรกิจเอกชนในการดำเนินโครงการพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างยั่งยืนค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนราสมัทธภาพงศ์นะคะหัวหน้าศูนย์วิจัยบูรณาการนวัตกรรมเพื่อการเปลี่ยนผ่านดิจิทัลสู่การบริการสุขภาพอัจฉริยะและอุตสาหกรรมยุคใหม่ สำนักวิชาวิศวกรรมศาสตร์มทส ได้เปิดเผยค่ะว่าทางมทสโดยศูนย์วิจัยมิตรไทยนะคะได้ร่วมมือกับทางบริษัท ทูไอเทค จำกัดและบริษัท ทัช อินโนเวทีฟ รีเสิร์ช แอนด์ เทคโนโลยี จำกัดเพื่อที่จะพัฒนางานวิจัยด้านนวัตกรรมหุ่นยนต์และด้านเทคโนโลยีดิจิทัลการผลิตเครื่องมืออุปกรณ์และเฟอร์นิเจอร์ทางการแพทย์สู่ภาคธุรกิจเพื่อสังคมสร้างองค์ความรู้ในการพัฒนานวัตกรรมหุ่นยนต์และเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างยั่งยืนเป็นรูปธรรมเชิงประจักษ์และบูรณาการรวมทั้งการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานให้ดียิ่งขึ้นตอบสนองต่อความต้องการทางการตลาดและตามเทรนด์ของโลกธุรกิจดิจิทัลค่ะโดยก็มีระยะเวลาความร่วมมือกัน ห้า ปีค่ะ